หรือมุมมองของคนน่ะต่างกัน ไม่ใช่ว่าเราถูกนะ
ครับ
ทุกคนแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาเฉยๆเมื่อมันไม่เป็นไปในทางเดียวกันมันย่อมขัดแย้งแต่เอางี้ได้ไหมสมมุติว่าคุยกันเสร็จปุ๊บไม่ว่าจะทะเลาะอะไรก็ตามนะ
ครับ ใช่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  ครับ
ดูที่ประโยชน์ได้ไหมดูที่เป้าหมายได้ไหม
ครับ
สมมุติทำงานเนี่ย
ครับ
เป้าหมายของงานนี้คืออะไรประโยชน์ของงานนี้คืออะไรไม่เกี่ยวกับว่าฉันไม่พอใจในอย่างนี้นะเธอเอาประโยชน์โดยรวมสิสมมุติว่าเธอทำเพื่อองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยเธอทำเพื่อองค์กรจริงไหมเนี่ย เธอทำเพื่อองค์กรจริงไหมนี่
อ่า ครับ
คุยกันได้ไหมเพื่อองค์กรเนี่ย
อ่าครับ
นึกออกไหมครับ
ครับ
ถ้าใจตรงต่อธรรมแล้วทำไมเธอไม่ยกธรรมขึ้นล่ะ
อ่า
นึกออกไหม ขัดแย้งเนี่ยขัดแย้งเพราะตัวงานที่หรือขัดแย้งเพราะกิเลสคืออารมณ์
ครับ
คุณต้องแยกก่อนนะ
อ่าตรงนี้สำคัญจุดนี้สำคัญจุดนี้สำคัญมากครับ
นึกออกไหมครับนึกออกไหม สมมุติว่า เมื่อเราไม่พอใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ย อันนี้ไม่ได้เป็นเพื่องานแน่นอน
อ่า
ทิฏฐิกำลังทำงานอยู่
จุดแยกคือจุดนี้ ครับ
เพราะเธอไม่ได้เอาตามประโยชน์ขององค์กรแล้ว ถูกไหมครับเธอไม่พอใจบุคคลนี้เธอเลยพยายามจะทำสนองอารมณ์เธอ
อ่า อ่า
ถ้าอารมณ์ต่อธรรมสิฉันไม่พอใจเธอก็จริงแต่เธอมีศักยภาพอย่างนี้อย่างนี้ฉันมีศักยภาพอย่างนี้อย่างนี้ ทำเพื่อองค์กรนี้ได้ยังไง ให้เป้าหมายมันตรงกันก่อน
ครับ
ขัดแย้งคือมันไม่ตรง
ครับ
ขัด ตรง
ครับ
<laughs> ได้ไหม
ได้
อารมณ์อร่วยได้ไหมคุยกันได้ไหม
ได้
แต่ถ้า คุยกันไม่ได้เลย หน้าที่ของเธอคืออะไรทำประกอบหน้าที่ตัวเองให้บริบูรณ์ก่อน ถ้างานตัวเองยังค้างเต็มโต๊ะอยู่อะ เธอยังช่วยคนอื่นไม่ได้จริงหรอกเพราะหน้าที่เธอก็ยังพร่องอยู่